ครับ ที่ผ่านมาก็ได้แนะนำการฝึกอาวุธนะครับ ซึ่งอยู่ในสัญลักษณ์การฝึกไอคิโดแทนด้วยสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะครับ ผู้ฝึกไอคิโดส่วนมากนะครับ สนใจแต่เทคนิคมือเปล่า ซึ่งจะอยู่ในการฝึกไอคิโดที่แทนด้วยรูปสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ รูปสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเนี่ยแทนด้วยการฝึกสี่ระดับนะครับ ได้แก่ solid หรือแกร่งเหมือนเพชรนะครับ flexible หรือยืดหยุ่นเหมือนต้นอ้อ flow ลื่นไหลเหมือนสายน้ำนะครับ แล้วก็ space หรือคินะครับ คือกว้างกว้างใหญ่ว่างเปล่าเหมือนอวกาศครับในการสาธิตผ่านวิดีโอนะครับ ก็จะขอละการสาธิตในส่วนของคิหรือ space ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนที่ผู้ฝึกจะต้องสัมผัสด้วยตัวเองจากภายในนะครับ ไม่สามารถอธิบายหรือแสดงให้เห็นผ่านทางวิดีโอได้นะครับ ก็ขอเริ่มต้นด้วยการสาธิตการฝึกแบบ solid นะครับ ก่อนที่จะเริ่มในเรื่องของเทคนิคนะครับ ก็จะขอย้ำในเรื่องของการจับของอุเกะก่อนนะครับ ซึ่งอุเกะเนี่ยก็จะจับด้วยความแข็งแรงมั่นคงนะครับ แล้วก็ให้แรงแค่หนึ่งก้าวเท่านั้นนะครับการที่จะทดสอบว่าอุเกะจับแข็งแรงมั่นคงหรือยังนะครับ ก็ลองขยับในแกนต่างๆดูนะครับ พอแข็งแรงมั่นคงดีแล้วนี่คือสภาพแรงที่เหมาะแก่การฝึก solid นะครับ การฝึก solid คือเรายอมที่จะเสียเปรียบจากการถูกจับแบบแข็งแน่นนะครับนะครับ การที่จะเคลื่อนตัวหรือย้ายตัวออกจากการถูกจับอย่างแข็งแรงเมื่อกี้นะครับ ก็จะต้องผ่านการฝึกเทคนิคอาวุธนะครับ แล้วก็ไม่สามารถเข้าถึงได้ผ่านการฝึกมือเปล่าเพียงอย่างเดียวนะครับครับผมซึ่งในรายละเอียดเนี่ยก็จะกล่าวถึงในคลิปอื่นๆต่อไปนะครับ ถัดมาก็คือ flexible ทางอุเกะเนี่ยก็จับด้วยความมั่นคงเหมือนเดิมเหมือน solid นะครับส่วนผู้ที่ฝึกเนี่ยฝึกเทคนิคครับผมก็คือรอให้ได้รับสัมผัส แล้วก็ทำเทคนิคทันทีที่ได้รับการสัมผัสไม่รอให้ถูกจับแน่นนะครับครับผม สุดท้ายคือ flow นะครับ ก็อุเกะเหมือนเดิมนะครับ จับเหมือน solid นะครับ ผู้ฝึกเทคนิคเมื่อได้รับสัมผัสโดนแล้วเนี่ยนะครับ ก็นำแรงไปนะครับ นะครับ การฝึกทั้งสามระดับนี้นะครับ การฝึกทั้งสามระดับนี้นะครับก็ แนะนำว่า ในหนึ่งปีเนี่ยจะต้องฝึกในเรื่องของ Solid เนี่ยมีน้ำหนัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Flexible สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Flow ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แม้ว่าจะฝึกสูงระดับใดแล้วก็ควรที่จะกลับมาฝึก Solid อยู่สม่ำเสมอนะครับ ครับผม